เมื่อได้ทำการ install ซอฟต์แวร์ Deckadance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะมา เริ่มเรียนรู้ในส่วนต่างๆของตัวซอฟต์แวร์ Deckadance นะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าแต่ละส่วนเราจะใช้ controller อะไรในการควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ซอฟต์แวร์ Deckadance ในหน้า interface แบบมาตรฐานนะครับ ก็จะมี 2 Deck Player นะครับ เราสามารถสลับให้ Deckadance เป็น 4 Deck Player โดยการกด 2 และ 4 ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ จะมีตัวเลข 2 และ 4 เป็นจำนวน deck นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ากดที่ 4 deck deck C และ D ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เราโดยสลับตรงนี้ได้นะครับ มาดูตรงกลางนะครับ ตรง part ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น multifunction ต่างๆ ในการ control ซอฟต์แวร์ Deckadance นะครับ ถ้าอยู่ที่หมวดแรกนะครับ ก็จะเป็น part ของ Mixer นั่นเองนะครับ ส่วน Mixer นี้เราจะใช้ Behringer CMD รุ่น MM1 นะครับในการ control นะครับ ซึ่งจะรองรับ ทั้ง 2 และก็ 4 deck ด้วยนะครับ เราก็สามารถใช้ตรงนี้ในการ control fader crossfade แล้วก็ Equalizer ต่างๆ ก็จะอยู่ใช้ MM1 Control ได้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น Effect DJ นะครับ เราก็ สามารถที่จะใช้ CMD ในรุ่น DV1 ในการ Control นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น part ของเอฟเฟกต่างๆ ซึ่ง DJ ก็จะสามารถเลือกใช้ได้นะครับ โดยการเลือกชนิดของเอฟเฟกที่เราต้องการใช้นะครับ ตัวอย่างเช่นก็มี Delay Flanger Filter อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เราก็สามารถใช้ DV1 ในการ control นะครับ เราสามารถเปิดเอฟเฟก3ตัวนี้ได้เล่นได้พร้อมกันนะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ถ้าเราใช้ DV1 ในการ control นะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น part ของ Sampler นั่นเองนะครับ Sampler คือ ให้เวลาเราเปิดเพลงเราก็จะสามารถ มีเสียง sample เพิ่มเข้ามาได้นะครับ เข้ากับเพลงเราอาจจะเป็นเสียงกลองหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ใน part นี้นะครับเราจะใช้ CMD ในรุ่น DC1 ในการ control นะครับ ซึ่งจะเป็นมาในลักษณะ pad control แล้วก็มีปุ่มหมุนต่างๆ เพื่อช่วยในการเล่น sample ได้นะครับ ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็น ส่วนของ waveform ในแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถ แสดง waveform ตัวนี้ได้นะครับ ผมจะทำการ โหลดเพลงนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็จะโหลดเพลงเข้าไปนะครับ เราสามารถใช้ controller นะครับ ช่วยในการโหลดเพลงได้นะครับ ผมโหลดลงไปในทั้ง2 deck นะครับ ถ้าลองกดเพลงนะครับ เห็นไหมครับ ใน waveform ใน Deck Player ก็จะเล่นนะครับ รวมถึงตรงกลางก็จะเป็น waveform แบบแนวตั้งให้เราเห็นของทั้ง2 deck นะครับ ถัดไปอีกนะครับก็จะเป็น VST Plugin นะครับ เราสามารถโหลด Plugin เข้ามาเล่นได้นะครับสำหรับ Plugin ต่างๆที่รองรับนะครับ ก็เป็นจำพวก VST Plugin ต่างๆนะครับ ซึ่ง Deckadance ก็รองรับเอฟเฟกได้หลากหลายนะครับ ถัดไปอีกนะครับ เราเรียกว่า Gross Beat Effect นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราจะใช้ CMD ในรุ่น LC1 ในการ control นะครับ ซึ่งจะมาในลักษณะเป็นเอฟเฟกซึ่งถือว่าเป็นเอฟเฟกซึ่งฉลาดที่สุดในซอฟต์แวร์ DJ ในตอนนี้นะครับ ซึ่งมาในลักษณะเป็น pad กด แต่ว่ารวมการใช้งานเอฟเฟกซึ่งหลากหลายนะครับเราสามารถกดตรง Play นะครับ แล้วก็ลองเอฟเฟกอย่างนี้นะครับ ตัวอย่าง นี่นะครับ เป็นตัวอย่างการเลือก controller ต่างๆ มาใช้งานกับซอฟต์แวร์ Deckadance นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ย้อนกลับมาตรง Deck Player นะครับ เราจะสามารถใช้ controller นะครับ CMD Micro หรือว่า CMD Studio 4A นะครับ ในการ control ทั้งปรับ pitch นะครับ หรือว่าจะเป็นการปุ่ม Play นะครับ หรือว่าจะใช้ในการเลือกเพลง และก็โหลดเพลงต่างๆได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกใช้ controller อะไรนะครับ เราต้องไปตั้งค่าหรือเซตค่าก่อนนะครับ ก็คือไปที่รูปเฟืองมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็เลือกที่ Remote MIDI Control นะครับ แล้วก็เลือกตัว controller ของเรานะครับ ว่าใช้ controller อะไรนะครับ เราสามารถเลือกได้จาก Behringer CMD ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยนะฮะ หรือว่าจะกดให้ Deckadance Scan Controller แบบ auto เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดกล่อง Setup ไปนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่างๆในการใช้งาน controller ในแต่ละรุ่นครับผม